พี่ปิ๊กทำอะไรอ่ะไม่ทำงานเลยอ่ะ
โหพูดเข้า กำลังจะทำสายเชื่อมสายกาวอยู่ครับ มันมีงานด่วนที่จะต้องรีบส่งให้กับลูกค้า
ด่วนเท่าไหนอ่ะ
ก็ด่วนมากที่จะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้
ด่วนมาก ด่วนที่สุดไหม
หนูมาดู
ยังไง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 
หนูมาดูอุปกรณ์ในการทำก่อนว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง
ได้ได้ได้
อันนี้คือครีมตัด สายไฟนะครับ อันนี้ไขควง อันนี้มีดปอกสายไฟ นะครับ อันนี้ตัวหกเหลี่ยมไว้สำหรับขันนะครับ อันนี้ตัวท้าย เครื่องไว้ต่อตรงท้ายเครื่อง อันนี้เขาเรียกว่า แคมกราวนะครับ ส่วนอันนี้ เรียกว่า หัวเชื่อมไฟฟ้านะครับ
อือหือ
หน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแกะให้ดูครับ ลักษณะนี้
อือหือ
เดี๋ยวพี่ จะทำการประกอบ ชิ้นงาน คือวันนี้จะต้องทำสายเชื่อมสายกาว อย่างละเส้นเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ เราทำการงัดนะครับ เอาตัว ด้ามออกมา แล้วทำการคลาย ใช้ ไขควง คลายตัวล็อก ที่มีอยู่2ตัวนี้เอาออกมา อย่างนี้นะครับ คลายออกมาแล้ว ทำการปอกเหมือนเดิม ปอกสายไฟเหมือนเดิม ปอกสายไฟเหมือนเดิม แล้ว ใส่ ด้าม สีแดงเข้าไปก่อน ตามด้วย สายทองแดง ใส่เข้าไป ทำการขัน ตัวล็อก2ตัวให้แน่น เท่าที่จะแน่นได้ เพื่อป้องกันการหลุด จากนั้น เราทำการ ดันล็อก ก็เป็นการเสร็จขั้นตอน สายเชื่อม นี่คือสายเชื่อมนะครับ ครับ ส่วนตัวนี้นะครับเขาเรียกสายกราวนะครับเป็นสายกาว ความโตของสายกาวเท่ากันนะครับ35 square นะครับตัวนี้อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ผมได้ติดตั้ง ประกอบให้เรียบร้อยแล้ว คุณโอมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
มีค่ะอยากสอบถามนิดนึงค่ะคุณปิ๊กแล้วในส่วนของเครื่องอะค่ะในส่วนของอันเนี้ยมันต้องไปต่อตรงไหนอะคะ
ครับว่าไงครับ ในส่วนของสายกาวเขาเรียกสายกาวครับคุณโอ
ใช่ อ่าสายกาวค่ะ
อันนี้เขาเรียกสายเชื่อม
โอเคค่ะสายเชื่อม
ตรงเนี้ย ก็นำมาติดตั้ง ที่ตัวเครื่องคือ สำหรับสายกาว เราจะมาเสียบที่ขั้วลบ แล้วก็บิด ส่วน สายเชื่อมไฟฟ้าใส่ที่ขั้วบวกแล้วก็บิดนะครับ สายกราวยกตัวอย่าง เราจะต้องไปหนีบกับตัวชิ้นงานนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เป็นตัวชิ้นงาน
นี้ สมมุตินะคะ
ครับ ส่วน ขั้นตอนต่อไปอันนี้ก็คือสายเชื่อม
อือฮึ
เราก็ สามารถ จับ ตัวเชื่อมสามารถเชื่อมตามแนวที่ต้องการได้เลยครับ ลักษณะนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
หากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะ เกี่ยวกับสายเชื่อมสายกาวเรามีตามสเปคที่ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยสามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ